นี่คือในบริบท ของสมเกียรติอ่อนวิมล สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่คือรายการในบริบทหรือ In Context ของกระผมสมเกียรติอ่อนวิมลประจำเช้า วันศุกร์ทุกสัปดาห์ของอสมท เอฟ เอ็ม thinkingradio เก้าสิบหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ แต่ว่ารายการนี้เป็นรายการภาพวิดีโอขึ้น YouTube แต่เพียงเท่านั้นนะครับก็จะอยู่บน YouTube อ่าครั้งแรกก็จะเป็นเช้า วันศุกร์ประมาณสักหกนาฬิกาตอนเช้าแล้วก็จะอยู่เรื่อยไปนะครับและจะกลับมาใหม่ทุกวันศุกร์ แล้วผมก็จะคุยเรื่องที่มันอยู่ในบริบทนอกบริบท in หรือ out of context ตามสถานการณ์ปัจจุบันนะครับท่านผู้ฟังจะพบว่า ในช่วง อาจจะเรียกว่าเป็นเดือนตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาก็แล้วกันนะครับ ท่านจะพบว่า มันมีความรู้สึกว่าสหรัฐอเมริกาทำอะไรที่มันผิดแปลก หรือหรือว่ามันแผลงฤทธิ์ไปจากฤทธิ์เดิมที่มีอยู่ ทำให้มีความรู้สึกว่าอเมริกาหมู่นี้ในยุคของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นยุคที่ มีนโยบายและมีการกระทำมีพฤติกรรมทางการเมืองที่ ดูจะน่าเกลียด อันนี้ใช้คำในงานวรรณกรรม ยุคสงครามเย็นของนักเขียนคู่หนึ่งนะในสหรัฐอเมริกาแต่ว่า เริ่มต้นอย่างนี้นะครับว่าในช่วงเวลาตั้งแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีรอบที่สองเนี่ย แล้วก็ประกาศขึ้นภาษีศุลกากรกับชาติต่างๆโดยไม่ไว้หน้า ประกาศตามใจชอบสูงบ้างไม่สูงบ้างนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีโดยไม่ได้ปรึกษาหารือกับชาติที่ตัวเองจะประกาศส่งผลกระทบกระเทือนมาก่อน มันก็เป็นลักษณะของความ ไม่ยุติธรรมและจะพูดโดยใช้ศัพท์วรรณกรรมยุคสงครามเย็นเรียกว่ามันเป็น ugly American แต่เป็นการ แสดงตนว่าน่าเกลียดในฐานะเป็นผู้นำประเทศสหรัฐอเมริกาคือเป็นผู้นำอเมริกันที่น่าเกลียดนะน่าชิงชัง เพราะว่า ทำร้ายผู้อื่นโดยไม่ปรึกษาหารือกับผู้ที่จะถูกทำร้าย นะ ผมขอใช้คำนี้นะครับเดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมจึงเลือกใช้คำนี้ซึ่งมันอธิบายยุคสมัยได้อย่างถูกต้อง เอ่อนอกจากเรื่องภาษีศุลกากรหรือ tariff ที่กระหน่ำลงทุกประเทศในโลกนี้ ซี เอ็น เอ็น มักจะเสียดสีว่าแม้กระทั่งไม่เว้นแม้กระทั่งเกาะที่มีแต่นกอาศัยอยู่ <laughs> ก็ยังประกาศภาษีศุลกากรนี่ก็เป็นเรื่องจริงแต่บัญชีบัญชีบัญชีท้ายสุดนะครับประเทศไทยโดนเข้าไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถอยบ้างเริ่มบ้างรอบ้างจนกระทั่งให้ครบประมาณวันที่เก้ากรกฎาคมครบเก้าสิบวันที่จะ พักชั่วคราวคิดเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวจะกลับมา ทะเลาะกับชาติอื่นๆต่อไป เรื่องที่สองที่ทำให้ดูน่าเกลียดนะ ก็คือว่า จะตามกวาดจับยกเลิกวีซ่า นักเรียนนักศึกษาชาวต่างชาติที่อยู่ในอเมริกาแล้วเรียนหนังสืออยู่และมีกิจกรรมทางการเมืองเช่นประท้วงเขียนบทความแสดงความคิดเห็นที่ขัดแย้งกับนโยบายต่างประเทศของรัฐบาลอเมริกาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องยิวอิสราเอลฮามาสกาซาปาเลสไตน์ ถ้าต่อต้าน อิสราเอล รัฐบาลอเมริกันของโดนัลด์ทรัมป์จะถือว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นต่อต้านยิวซึ่ง ในความละเอียดอ่อนของการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเนี่ยการต่อต้านยิวกับต่อต้านอิสราเอลจะไม่เหมือนกันนะ ยิวเป็นชนชาติที่ไร้ที่อยู่ตั้งแต่สมัยคัมภีร์ไบเบิล นะตีซะว่า สี่พัน ปีที่แล้ว นะก็เลยหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ชนชาติยิวที่ไม่มีแผ่นดินเป็นประเทศตัวเองอยู่ก็ได้รับพื้นที่บางส่วนของปาเลสไตน์ นะซึ่งเป็นอิสราเอลในปัจจุบันนี่แหละบางส่วนนะครับที่ปาเลสไตน์เขาอยู่ก่อนแล้วให้เป็นประเทศอิสราเอล เพราะฉะนั้นอิสราเอลก็ลุกคืบหน้าเอาแผ่นดินที่เป็นของปาเลสไตน์ที่ยังมีอยู่ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นรวมทั้งกวาดเก็บบุกรุกเผาผลาญทำลายดินแดนของปาเลสไตน์ที่อยู่ทางตอนใต้ของอิสราเอลที่เรียกว่าดินแดนกาซา ส่วนดินแดนทางตะวันออก ของอิสราเอล นะที่เรียกว่าฝั่งตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนแล้วไปจนถึงติดชายแดนจอร์แดนเนี่ยนะครับ ก็เป็นดินแดนปาเลสไตน์อิสราเอลก็สั่งผู้คนอพยพคืบหน้าเข้าไปตั้งรกรากถิ่นฐานสร้างอาคารสถานที่รุกคืบหน้าไปจนกระทั่งชาวปาเลสไตน์เจ้าของแผ่นดินแทบจะไม่เหลืออยู่ สักกี่เปอร์เซ็นต์อาจจะอยู่ประมาณสักหนึ่งในสามของดินแดนที่ตัวเองควรจะมีนะครับ เอ่อก็เป็นความน่าเกลียดอีกแบบหนึ่ง เหตุการณ์แบบนี้ แนวคิดในการผลิตรายการในบริบทของผมก็จะหาอะไรที่มัน อยู่ นอก context หรือนอกบริบทสักหน่อยไหมเอามาคุยกันว่ามันจะเปรียบเทียบกับบริบทของมันยังไงคือพอนึกถึง แล้วนิยามหรืออธิบายพฤติกรรมของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่ามันดูน่าเกลียดจังเลยนะ หนึ่งรุกรานชาติอื่น ด้วยภาษีศุลกากรโดยไม่ปรึกษาหารือ สอง รุกราน คนหนุ่มสาวชาวต่างชาติทั่วโลก ไม่ให้มีสิทธิเสรีภาพถ้าหากจะเข้ามาเรียนมาศึกษาหาความรู้ในสถาบันการศึกษาในอเมริกาแล้วตอนนี้หยุดพักไม่ยอมสัมภาษณ์เพื่อจะให้วีซ่ากับนักเรียนที่อยากจะไปอยู่อเมริกาจนกว่าจะมีกระบวนการตรวจสอบความคิดเห็นทางการเมืองในโซเชียลมีเดียของชาวต่างชาติเหล่านั้น ก็เลยนึกถึงว่าอ๋องั้นมันก็มี คำว่าน่าเกลียดอยู่นะครับซึ่งไม่ใช่คำของผมนะครับ คือเรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี้ย มันเหมือนกับเป็นความน่าเกลียดในปัจจุบันหรือ ugly ผมนึกถึงในวัยที่เป็นหนุ่มวัยรุ่น ในสมัยนั้นเนี่ยผมได้อ่านหนังสือ ที่ผลิตออกมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด หรือพิมพ์ออกมานะครับ ชื่อ The Ugly American หนังสือ The Ugly American ที่ผมอ่านในตอนหนุ่มอาจจะไม่ค่อยอ่านลึกซึ้งหรือคิดอะไรมากนอกจากอ่านเพลินๆและเอาความรู้ในยุคสงครามเวียดนามที่ชาวอเมริกันมาทำกิจกรรมในประเทศไทยนะครับ แต่ว่า Ugly American ไม่ใช่เรื่องของประเทศไทยโดยตรง เป็นเรื่องของประเทศสมมุติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ต้องต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ นะสมมุติชื่อประเทศนั้นว่าซาคาน คนไทยอาจจะออกเสียงและเขียนสะกดเป็นสารขัน ซึ่งก็ไม่ถูกต้องนะครับ ควรจะเรียกว่าซาคาน S A R K H A N เท่านั้น เอาละครับ พฤติกรรมอเมริกันในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นความ รู้สึกของผมที่ต้องกลับไปอ่าน The Ugly American จะได้เข้าใจว่า Ugly American ยุคสงครามเย็น ยุคก่อนและช่วง สงครามเวียดนามเนี่ยและหลังสงครามเวียดนามด้วยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วค่อยมาเทียบกันว่าปัจจุบันนี้ก็เป็นยุค Ugly American แบบใหม่ โดยเป็น Ugly American Government คือรัฐบาลอเมริกันที่น่าเกลียด ที่เอาเปรียบชาติอื่นโดยไม่ปรึกษาหารือ แล้วก็หยิ่งผยองกร่างแสดงความยิ่งใหญ่ ก็ไม่เกี่ยวกับชาติเราที่จะรับผลกระทบเป็นเรื่องของเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเริ่ม เสนอแนะแนวคิดอย่างนี้แต่ไม่ ประสงค์จะ อธิบายรายละเอียดของหนังสือนะครับ เพื่อความเพลิดเพลิน ทางวรรณกรรมเวลาเกิดเหตุในโลกขึ้นเนี่ย รายการในบริบทก็จะพยายามย้อนกลับไปหางานวรรณกรรมที่ทำให้เราเข้าใจบริบทเก่ามาเทียบกับบริบทใหม่เข้าใจแล้วจะก่อให้เกิดความรุนแรงชุมนุมประท้วงต่อต้านทำสงครามก็ไม่ใช่จุดประสงค์ของ รายการในบริบทจุดประสงค์ของผมคือหาความสุขในเชิงวรรณกรรม เพื่อทำความเข้าใจกับเหตุปัจจุบันย้อนกลับไปอ่านหนังสือเก่าๆ แล้วก็หนังสือใหม่ๆก็จะแนะหรือว่าจะเสนออย่างนี้ครับ เพื่อให้เกิดความเพลิดเพลินทางวรรณกรรมและเข้าใจบริบทของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเทียบกับบริบทเก่า พฤติกรรมของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ในวันนี้ ทำให้ผมคิดว่าต้องกลับไปอ่าน หนังสือ The Ugly American ก่อนอื่น หลังจากอ่าน The Ugly American แล้ว ผมก็จะไปดูหนัง <laughs> ก็เชิญชวนท่าน ผู้ชมท่านผู้ฟัง รายการ ในบริบทหรือ In Context ของกระผมสมเกียรติอ่อนวิมลว่า อ่าน The Ugly American ซึ่งพิมพ์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ก็กลับไปดูหนังของมาลอนแบรนโดพระเอก กับพระรองหรือตัวประกอบหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับ ซึ่งผลิต ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้พื้นฐานเรื่องราว จากหนังสือนวนิยายเรื่อง The Ugly American ครับ ที่เขียนโดยวิลเลียมเจเลดเดอเรอร์กับยูจีนเบอร์ดิก แล้วก็เอาบางส่วนมาขยายความเป็นหนัง ถ้าท่านผู้ฟังต้องการความเพลิดเพลินในทางวัฒนธรรม ส่วนตัวและครอบครัว ก็ไปอ่านหนังสือก่อน The Ugly American แล้วก็ไปดูหนัง The Ugly American ชื่อเดียวกันนะครับแต่เนื้อหาสาระอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมจะไม่ลงรายละเอียดมากเดี๋ยวท่านผู้ฟังจะไม่สนุกนะครับ เอาเป็นว่าหนังสือออกมาก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด แล้วหนังตามมาโดยใช้หนังสือนี้เป็นพื้นฐาน หน่อยนึงเอาชื่อมาแล้วก็มีเนื้อหาบางส่วนเกี่ยวข้องอยู่นะครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ก็คือ เอ่อ หลังจากนั้นประมาณห้าปีก็มีภาพยนตร์ออกมา พอดูหนัง หนังสือท่านต้องหาซื้ออ่านเอานะครับไม่ฟรีนะครับคงจะไม่มีที่ดาวน์โหลดให้ฟรีแล้วยังขายดีอยู่ในทุกวันนี้นะ หาอ่านเอาส่วนหนัง ดูฟรีทาง YouTube จะเอาแบบพากย์ไทยหรือจะเอาแบบซาวด์แทร็กเป็นหนังสีสวยงาม ถ่ายทำในประเทศไทยเป็นหลักใหญ่กับที่สตูดิโอที่ฮอลลีวูดนะครับ แม้ว่าหนังเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับประเทศไทยโดยตรงนะครับประเทศสารขันหรือซาคานเนี่ยไม่ใช่ประเทศไทยไม่ใช่เวียดนามไม่ใช่ลาวพม่าเขมรเวียดนามฟิลิปปินส์อะไรทั้งสิ้น แต่เป็นประเทศสมมุติว่าอยู่ในประมาณนี้อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เหมือนกันเพราะฉะนั้นอ่านหนังสือปุ๊บก็ไปดูหนัง ดูหนังปุ๊บก็อ่านหนังสืออีก เพราะชีวิตจะสมบูรณ์มากสนุกเพลิดเพลิน ท่ามกลางความทุกข์ยากของผู้อื่นนะครับก็คือท่ามกลางความน่าเกลียดของอเมริกายุคปัจจุบัน พอไปอ่านหนังสือ และดูหนังเรื่อง Ugly American เรียบร้อยแล้วผมก็ชวนให้ท่านผู้ฟัง ไปอ่านหนังสือที่นักแสดงประกอบ ที่แสดงเป็นนายกรัฐมนตรีประเภทสารขัน นะถกเถียงมีปฏิสัมพันธ์ในด้านการต่างประเทศ กับมาลอนแบรนโดซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตเป็นทูตอเมริกันประจำประเทศสารขันอาจารย์คึกฤทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีประเทศสารขันนะครับประเทศสมมุตินะ แต่ว่า ท่านก็ไปเป็นที่ปรึกษา ในการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ฮอลลีวูด ช่วงถ่ายทำหนังเรื่องนี้ในส่วนที่ถ่ายทำนอกสถานที่ถ่ายทำที่ประเทศไทยอาจารย์คึกฤทธิ์อยู่ต่างประเทศไม่รู้เรื่องด้วยท่านก็บอกไม่รู้เรื่องแล้วตอนหลังเขาเชิญไปจ้างไปเป็นที่ปรึกษาก็เป็นที่ปรึกษาจ้างไปจ้างมาเขาบอกว่า ยังหาตัวประกอบที่จะแสดงเป็นนายกประเทศสารขันไม่ได้ อยู่เข้าท่าดีงั้นก็ให้เป็นตัวประกอบไปเลย <laughs> ท่านก็เลยเริ่มการแสดงภาพยนตร์ฮอลลีวูดอันนั้นจะอยู่ในหนังสือเรื่องเมืองมายาของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับ ดังที่ผมเอาภาพประกอบให้ดูบนจอนะครับพระเอกมาลอนแบรนโดนะครับนางเอกก็แสดงเป็นคนอเมริกันก็แสดงเป็น สามีเออเป็นภรรยาของท่านทูตนะครับทูตอเมริกัน ก็ไปอ่านเมืองมายา เมืองมายาเป็นหนังสือที่สนุกเพลิดเพลินอาจารย์คึกฤทธิ์เขียนตามแนวทางของท่านแหละครับภาษาง่ายๆชาวบ้านอ่านเพลิดเพลินเกี่ยวกับเรื่องการทำหนังการกำกับการ ประชาสัมพันธ์ อะไรการแสดงการหาคนมาแสดงการทำดนตรีโอสารพัดทุกเรื่องนะครับชีวิต ของฮอลลีวูดในการผลิตภาพยนตร์แล้วก็จะสอดแทรกและจะมีบางส่วนที่เกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่อง The Ugly American โดยตรงก็อยู่ในนั้นมันท่านผู้ฟังถ้าจะให้เพลินในชีวิตสุดสัปดาห์นะครับ อ่าน The Ugly American ฉบับภาษาอังกฤษ แล้วก็ดูหนัง จะดูหนังภาษาอังกฤษหรือจะภาคภาคไทยก็ได้ ส่วน Ugly American ภาคไทยภาษาไทยที่แปลไทยก็มีนะครับ Ugly American แปลเป็นไทย แต่อาจจะหาอ่านไม่ได้แล้วล่ะเป็นหนังสือเก่า ผมเพียงแต่ค้นหาภาพเจอ ในอินเทอร์เน็ตก็ก๊อปปี้ขึ้นมาดู ให้รู้ว่า ผู้แปล นวนิยายเรื่อง The Ugly American ฝ่ายไทยนะครับ ก็จะเป็นคุณรัตนเยาวประภาสครับ แล้วก็คุณถาวรชนะภัยเป็นผู้แปล หนังสือเล่มนี้ไม่น่าจะหาซื้อได้นะครับ หาดูบนจอเก็บภาพออกมาโชว์กันพอได้นะครับ แต่ก็ไม่แน่ร้านหนังสือเก่าๆก็อาจจะมีคนขายกลับมาแล้วก็ไปซื้อได้ เพราะว่าผมเปิดดูแล้วว่าจะสั่งซื้อปุ๊บมีคนซื้อไปแล้วนะครับ อ่านภาษาไทยก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา อ่านภาษาไทยอ่านภาษาอังกฤษแล้วก็ดูหนังภาษาไทยดูหนังภาษาอังกฤษ แล้วก็กลับมาอ่านหนังสือภาษาไทยเรื่องเมืองมายาของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชแล้วจะ เข้าใจผมจะไม่เล่ารายละเอียดให้ท่าน ไม่สนุกนะครับแต่จะบอกว่า ความรวมของ The Ugly American ในนวนิยายของวิลเลียมเจเลดเดอเรอร์กับยูจีนเบอร์ดิกเนี่ย เป็นเรื่องของคนอเมริกันที่พยายามมีหลายคนหลายรูปแบบหลายหลักการหลายแนวทางในการที่จะมาช่วยประเทศสารขัน ให้ได้พัฒนาประเทศในรูปแบบต่างๆเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่ทำนมผงหรือจะมีวิธี วิทน้ำ หรือเอาน้ำมาใช้ ทำเครื่องสูบน้ำอะไรก็แล้วแต่สร้างถนน ก็หวังว่าเนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการต่อต้านคอมมิวนิสต์ในประเทศ สารขัน แล้ว ทำไปทำมาก็มันก็ ชาวบ้านเขาก็คิดว่ามันไม่มีประโยชน์นะครับ ฝ่ายอเมริกันหลายๆคนที่เกี่ยวข้องบางคนก็สอนศาสนาบางคนก็ทำ pamphlet ทำหนังสือพิมพ์ต่อต้านวิ ต่อต้านคอมมิวนิสต์อะไรพวกนี้นะครับในพม่าบ้างในเวียดนามบ้างประชุมที่ฮ่องกงก็มันหลากหลายพื้นที่นะครับแต่ว่า ความรวมก็คือว่าทำไมเขาจึงเรียกว่าคนอเมริกันมัน ugly ในยุคสงครามเย็น ในช่วง สงครามเวียดนามก่อนและหลังด้วยนะครับ ย้อนไปถึงกระทั่งสงครามเดียนเบนฟูที่ฝรั่งเศสแพ้ ที่เวียดนามเนี่ย เพราะว่าคนอเมริกัน ไม่รู้ว่าตัวเอง ทำสิ่งที่ไม่ดีนึกว่ามันดี จะช่วยประเทศสารขันและประเทศอื่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ต่อต้านคอมมิวนิสต์ แต่คนพื้นเมืองเขาบอกไม่ดีนะครับ น่าเกลียดมากจะมาทำอะไรที่ไม่เข้าใจพวกเราเลยนะครับก็เป็นความดีของคนอเมริกันที่ถูกมองว่ามันเลวร้ายมันน่าเกลียดมัน ugly มันไม่ดีแล้วมันก็มีความไม่ดีอยู่ในนั้นท่านต้องไปอ่านเอานะครับ <laughs> สักวันหนึ่งผมจะโอเคในที่สุดถ้าไปสักพักหนึ่งผมจะเขียนรายละเอียด แต่ตอนนี้ ฝากไว้เผื่อท่านจะไปแสวงหาความเพลิดเพลินในตัวเอง เสร็จแล้วเราก็กลับมาดู Ugly American ยุคปัจจุบัน ยุคโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ถ้าเราเข้าใจปัญหาความน่าเกลียดของโดนัลด์ทรัมป์ในยุคปัจจุบันท่านผู้ฟังคงเข้าใจแหละนะครับว่ามันน่าเกลียดเนื่องจากจะเอาเปรียบทางการค้าระหว่างประเทศและเรื่องยุทธศาสตร์การเมืองอื่นๆรวมทั้งจะเอาเปรียบยูเครนจะเข้าข้างรัสเซีย นะจะยอมให้รัสเซียเอาแผ่นดินแหลมไครเมียและดินแดนอื่นๆของยูเครนเอาไปเพื่อแลกกับสันติภาพซึ่งยูเครนเขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วนะครับก็เป็นความน่าเกลียดในเชิงการเมืองยุคปัจจุบันแต่มันต่างกับยุคสงครามเย็นที่ว่า ถ้าอ่าน The Ugly American และอ่านเมืองมายาของหม่อมคึกฤทธิ์ปราโมชแล้วเนี่ยจะพบว่าอเมริกานั้นน่ะพยายามทำความดีนึกว่าดี แต่มันน่าเกลียดเพราะไม่เข้าใจคนท้องถิ่นแล้วตัวเองก็เอาแต่สบายสบายนะครับแล้วก็ทำเป็นเก่งสอนประเทศสารขันอะไรแบบนั้นเป็นความน่าเกลียดที่ อยากจะได้ความรักแต่มันผิดทางนะแต่มาตอนนี้ความน่าเกลียดในสมัยปัจจุบันในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเอาเป็นว่าแค่ ปีแรกนะครับ ร้อยกว่าวันแรกของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นความน่าเกลียดส่วนตัวของประธานาธิบดีและคณะรัฐมนตรี พวกทำเนียบขาว ที่ไม่สนใจว่าชาติอื่นจะเป็นอย่างไร จะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวอย่างเดียวมันจึงเป็น Ugly American ยุคที่ ไม่ช่วยชาติอื่นแต่มุ่งมั่นจะทำลายชาติอื่นเพื่อประโยชน์ของชาติตัวเองทางการค้านะครับ หวังว่าจะเป็นเรื่องชั่วคราวนะครับจึงเป็น Ugly American ที่ ทำลายตัวเองถ้าพูดในเชิง Soft Power หรืออำนาจนุ่มนวลแล้วเนี่ยอเมริกาทำลายตัวเองจบสิ้น ทำให้กลายเป็นประเทศที่ไม่น่ารักไม่น่ารักนะครับเพราะว่าถ้าน่ารักเนี่ยแปลว่ามีพลังอำนาจ Soft Power มันไม่น่ารักเพราะว่าอยู่ๆก็ไปขึ้นกำแพงภาษีโดยไม่คุยกันก่อนนะไม่เจรจาหารือก่อนขึ้นก่อนแล้วใครอยากมาคุยเพื่อลดภาษีก็เชิญอันนี้น่าเกลียดเป็นความน่าเกลียดที่ทำลายภาพลักษณ์ของตัวเอง ไม่ได้ทำลายการค้าระหว่างประเทศในส่วนของประเทศที่ถูก ขึ้นภาษี มากเท่ากับอเมริกาทำลายตัวเองเพราะว่าการขึ้นภาษีศุลกากรเนี่ย เอ่อเป็นการทำให้สินค้านำเข้าจากประเทศอื่นเช่นจากประเทศไทยมีราคาสูงขึ้นเมื่อมาถึงตลาดอเมริกาไม่ได้กระทบคุณภาพหรือราคาสินค้าไทยแล้วก็ส่งไปตามเดิมถ้าเขาอยากซื้อเขาก็เสียภาษีเพิ่ม งั้นไทยก็ไม่เสียนะไม่เสียอะไรมากมายนักยกเว้นว่าอาจจะขายได้น้อยลงก็ไปหาตลาดอื่นนะครับ คนอเมริกันจะเป็นฝ่ายที่เสียหายมากเพราะว่าชอบสินค้าไทยแต่มันแพงขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ โทษไทยไม่ได้เพราะไทยขายราคาเดิม แต่ไปโทษด่านศุลกากรอเมริกันที่ขึ้นไปขึ้นภาษีไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ หลังจากวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ถึงนี้ถ้ารัฐบาลไทยไม่ได้เจรจาอะไรกับเขาหรือเจรจาแล้วไม่ได้เป็นผลยังไงนะครับก็ผมว่าอเมริกันจะได้รับผลกระทบเป็นความน่าเกลียดที่ทำลายตัวเองทำให้ประเทศอเมริกาทั้งประเทศดูน่าเกลียด นะ แล้วก็ทุบทำลายประเทศมิตรประเทศที่สำคัญของเขาตั้งแต่เม็กซิโกไปถึงแคนาดาและอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันประเทศในสหภาพยุโรปทั้งหลายหมด จึงเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น Ugly American ยุคที่ ugly จริงๆในตัวของมันเอง แต่ไม่กระทบชาติอื่นเท่ากับกระทบตัวเองนะฮะ มันก็กลับกันนะครับ สนุกครับ <laughs> พูดถึงว่าถ้าจะอ่านหนังสือแล้วและเข้าใจบริบทของ สงครามเย็น ที่อเมริกาพยายามทำความดี แต่ว่าทรนงว่าต้องทำตามที่เราสั่งนะ จะดีแต่ชนพื้นเมืองเขาบอกไม่ดีนะครับมันจึงเป็นความน่าเกลียดที่พยายามจะทำความดีและไม่รู้ว่ามันไม่ดีนะครับแต่มายุคปัจจุบันเนี่ยทำความ ไม่ดีให้กับประเทศอื่นอย่างจงใจ แล้วไม่ยอมถอยนะครับชาติอื่นเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าอยู่อยากทำก็ทำไปเราก็ไปค้าขายคนอื่นหรือขายได้เท่าไหร่แล้วขายเท่านั้นนะครับผมไม่รู้ชาติไทยหรือประเทศไทยในสุดจะไปทางไหนนะครับนี่เป็นความเห็นส่วนตัวในเชิงการเมืองระหว่างประเทศเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าลองหาความเพลิดเพลินทางวรรณกรรมแบบนี้แล้วก็ทางความบันเทิงแบบภาพยนตร์ด้วยนะครับ ก็ จะได้เข้าใจว่าเออมนุษย์เรานี่ คำว่า ugly American เนี่ยมีความหมายสองยุคแล้ว ยุคสงครามเย็น ยุคสงครามเวียดนามหลังสงครามโลกครั้งที่สอง กับยุคโดนัลด์ทรัมป์ในปัจจุบันที่มีปฏิสัมพันธ์เชิงลบกับโลกทั้งโลก ขอให้ท่านผู้ฟังมีความเพลิดเพลินนะครับไม่ต้องไปห่วงเรื่องเศรษฐกิจการเมืองระหว่างประเทศเราอยู่อย่างพอเพียง นะฮะมีเท่าไรใช้เท่านั้นหรือประหยัดนิดหน่อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขอย่างพอเพียงและ คิดถึงความน่าเกลียดของอเมริกาในเชิงวรรณกรรมในเชิงวัฒนธรรม แต่ไม่ใช่ว่าจะสร้างความชิงชังระหว่าง สหรัฐอเมริกาและประชาชนของเขา กับเรา เราต้องการสะท้อนบริบทเชิงวรรณกรรมและวัฒนธรรมเท่านั้นเองครับสวัสดีครับ นั่นคือในบริบทของสมเกียรติอ่อนวิมลสวัสดีครับ